สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้ชัดนะครับ เราคุยกับทุกสีเสื้อนะครับ สถานการณ์ช่องอานม้าวันนี้หลายๆคนจับตาว่าจะเกิดความรุนแรงขึ้นหรือไม่ เราจะคุยกับหัวหน้าพรรคไทยรวมพลังนะครับ คุณกังฟูวัศวัฒน์พงษ์พวงพรศรีนะครับ สวัสดีครับ คุณกังฟูครับ
ครับ สวัสดีครับ พี่ๆทุกท่านแล้วก็ผู้ชมทางบ้านแล้วก็ทางสตรีมมิ่งครับ
ครับ เอ่อ คุณกังฟูช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเหตุการณ์ในวันที่เกิดเหตุเนี่ยที่มีการปะทะเนี่ยสถานการณ์ช่องอานม้ามันเป็นยังไงบ้างอะครับ
ก็ตอนนี้ก็ยัง <coughs> ยัง ยัง ยังต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดอะนะครับ แล้วก็ เอ่อ ผมก็ได้โพสต์ Facebook ไปแล้วว่า คือแน่นอนเราไม่ได้ว่าเราไว้วางใจได้เลย แต่ว่าก็ ก็คือต้องเสพข่าวแบบมีสตินะครับ แล้วก็ดูจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ แล้วก็คอยฟังรอดูเรื่องของการประกาศ เพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องประกาศการอพยพเนี่ยก็ยังไม่ได้มีประกาศจากทางปกครองให้กลับมานะครับ ก็ยังต้องอยู่ศูนย์อพยพอยู่ แต่ถ้าพี่น้องคนไหนที่เข้ามาแล้วกลับเข้ามาในพื้นที่แล้วได้เข้า เข้าใจว่าคิดถึงบ้านกลับมาทำภารกิจอะไรเล็กๆน้อยๆก็ต้อง ก็ ก็ ก็กลับมาได้ครับ ในตำบลที่มันอยู่ไกลช่องอานม้าช่องบกอ่ะ กลับมาได้ แต่ว่าเราก็ต้องตื่นตัวตลอดเวลาครับ เพราะว่ามันยังไม่ปลอดภัยแล้วสถานการณ์มันยังไม่นิ่งนะครับ เขาก็ยังมีการเติมกำลังทหารเข้ามาตลอดเวลา ส่วนช่องอานม้าเมื่อกี้นี้ผมเพิ่งอ่านข่าวเนี่ย สรุปแล้วก็โฆษกกองทัพบกก็ออกมาบอกแล้วว่า ยอมรับว่าช่องอานม้าถูกยึดไป ถูกบุกรุกเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับ เนาะ ก็ ก็ ก็ข้อเท็จจริงมันก็เป็นเช่นนั้น มันก็โดนบุกรุกมานานแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการละเมิด เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ข้อ ห้า การที่เขาเอากำลังเข้ามานะครับ การที่เขาละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ รวมถึงการที่เราได้เข้าไปทำ เอ่อ ยุทธสงคราม ยุทธศาสตร์ ยุทธวิธีในการที่จะเอาคืนเนี่ยนะครับ เอ่อ ระหว่างนั้นก็ เอ่อ ณ วันนี้ครับ มันก็ยังไม่ได้เบ็ดเสร็จนะครับ มันเหลือแต่เนินข้างๆเฉยๆ ซึ่งเขาก็ยังอยู่อยู่ใน ในด้านบนนะครับ ต้องคิดถึงภูมิศาสตร์ว่าช่องอานม้ามันอยู่ด้านบน แผ่นดินเขามันอยู่ด้านล่าง แต่ว่าเขาก็ขึ้นมา แล้วตอนนี้เขาก็ยังไม่ลงไป แล้วเขาก็ยังอยู่เป็น เป็นหลัก หลักร้อย ร้อยนายครับ ทหารฝั่งเขาครับ
อ๋อแสดงว่าฐานกัมพูชาตอนนี้อยู่อยู่ทางช่องอานม้าทีนี้ต้องถามคุณกังฟูก่อนว่าตอนนี้ชาวบ้านนี้ที่เขาย้ายไปอยู่ศูนย์อพยพเนี่ยบางคนกลับมาเนี่ยมันจะมีความปลอดภัยมากน้อยขนาดไหนเกี่ยวกับทุ่นระเบิดที่วางเอาไว้มันอาจจะมีหลงเหลืออยู่มันจะมีไหมฮะ
ยังครับพี่ก็ยังหลงเหลืออยู่บ้างนะ ผมว่าเพราะว่าพื้นที่มันกว้างมาก แล้วเขายิงกระหน่ำยิงมาสามวันสี่วันอย่างเงี้ย มันก็ต้องตกบ้างผมว่านะ แต่ว่ามันยังไม่ได้เจอ เพราะว่าเราเจอล่าสุดเนี่ย ห้าสิบเจ็ด ลูก ไม่ระเบิด ห้า ลูก ทำลายไปแล้วนะครับ แต่ว่าที่ยังไม่เจออีกอ่ะ ในดินในอะไรอ่ะ มัน มันหายากนะ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องให้พี่น้องเนี่ยช่วยกันสอดส่องว่ามันมีตรงไหนเป็นแอ่งน้ำเป็นหลุมเป็นอะไรหรือเปล่า ก็ ก็ช่วยกันดู แต่ว่าพอดูเสร็จปุ๊บก็อย่าเพิ่งไปยุ่งไปอะไรกับมันอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ ผมเชื่อว่ามันก็ยัง ยังมีอยู่บ้าง แล้วก็บางพื้นที่ที่มันตกในชุมชนเนี่ย เราสแกนเบื้องต้นแล้วมันปลอดภัยแล้ว แต่ว่าตามหัวไร่ปลายนาตามไร่ตามสวนเนี่ยมันยังไม่ ไม่ปลอดภัยครับ
ครับ คุณกังฟูเนี่ยอยู่กับชาวบ้านตั้งแต่วันที่ เอ่อ เกิดเหตุขึ้นมาเนี่ย คุณกังฟูช่วยสรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่มีการปะทะกันให้หน่อยสิครับว่า ชาวบ้านเขายังไงบ้างอะครับ วันที่เกิดเหตุอะครับ
ก็ ก็มันเกิดตั้งแต่ เอาเริ่มตั้งแต่ศาลาตรีมุขแล้วกันเนาะพี่ เผาศาลา
อื อ ๆ ๆ ๆ
เขาเป็นคนเข้ามาเผานะครับ ข่าวจะออกไปว่า เออ มันเป็นอุบัติเหตุ เป็นการลอบวางเพลิงไฟ เอ่อ บ้างหรือเปล่า ใช่หรือไม่ ใช่ไหมครับ ทุกคนตั้งคำถาม แต่จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นการที่อยู่ที่ว่าทางหน่วยงานจะสื่อสารยังไง แต่ว่าณวันนั้นนะครับ ในพื้นที่เขาก็รู้ว่ามันเป็นการจงใจลอบวางเพลิงของทหารเขมรนะครับ
อืม
อาจจะไฟป่าหรืออะไร แต่ว่าเราก็รู้ว่าในพื้นที่เป็นยังไง เพราะเราก็อยู่กับเขมร เรารู้ดีว่าเขมรเป็นคนยังไง เป็นนิสัยเลวแค่ไหนเรารู้อยู่ ทีนี้อันที่สองเนี่ย พอตั้งแต่ศาลาตรีมุขขึ้นมาเนี่ย มันก็ไม่ได้มีความสงบหรอกครับ มันก็มีการยั่วยุ มีการแหย่มาเรื่อยๆ แต่มันยังไม่ได้ปะทะนะครับ ระหว่างนั้นเขาก็เตรียมยุทธวิธีเสริมกำลัง ไม่ว่าจะเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ของเขาต่างๆเนี่ย มันก็เรื่อยมามีความตึงเครียดนะครับ เรื่อยๆมาเลยนะครับ ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนก็มานะครับ มาดูพื้นที่ มาเตรียมทำบังเกอร์ มาซ้อมอพยพนู่นนี่นั่นนะครับ จนกระทั่งเหตุการณ์มันก็เดือดครั้งแรกตั้งแต่ตอนที่พลทหารเหยียบกับระเบิดนะครับ เหยียบกับระเบิดครั้งแรก ก็เครียดขึ้นมาแล้วนะครับ มันเป็นฟางเส้นสุดท้ายตอนมาเหยียบกับระเบิดครั้งที่สอง ซึ่งมันเกิดขึ้นตรงช่องอานม้านะครับพลทหารที่อยู่ตรงฝั่งขวาของช่องอานม้าที่เขาเป็นทำฐานใหม่เนี่ยนะครับ
อืม
ตรงนั้นน่ะมาจาก เอ่อ น่าจะเป็นกองพันของมาจากเลยกับหนองบัวลำพูนะครับ ตรงนั้นเนี่ยที่เขาลาดตระเวนแล้วคือเราก็รู้เลยว่าเขมรเขาลอบมาวางระเบิดใน ในฝั่งเราแล้ว มันก็เป็นความรุนแรงแล้วระหว่างนั้นก็อีกสักประมาณวันสองวันก่อนจะมีการปะทะแล้วยิงกันเนี่ย ก็คือ เอ่อ เห็นแล้วว่าอาวุธมาเยอะขึ้นนะครับ ของใหญ่ๆหนักๆเนี่ยมาเยอะขึ้น แล้วเราก็ประเมินในพื้นที่ส่วนตัวเราผมก็ประเมินอย่างเงี้ยกันนะครับ ว่าเออมันต้องมีการสู้รบกันแน่นอนนะครับ แต่ว่าทางการยังไม่ประกาศ ทางการมาประกาศตอนที่ยิงเข้ามาเลย ซึ่งมันก็ไม่ได้ทันการที่จะอพยพขนคนออก
อืม อือฮึ
ก็มีผู้ป่วยติดเตียงหลายคน มีบ้านหลังนึง อ่า ตาก็ป่วย ยายก็ป่วยติดเตียงอย่างเงี้ย แล้วก็มีหลานน้อยกำลังอุ้มหลานขึ้นรถนะครับ ตัวเองก็กำลังเอาพ่อขึ้นรถ กำลังสุดท้ายแล้วเหลือแต่แม่ แม่กำลังจะอุ้มขึ้นรถ อุ้มไม่ทัน ก็ลงระเบิดลงบ้านแล้วก็เสียชีวิตไป อะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็ไล่เหตุการณ์มาว่าระหว่างนั้นเขาก็เดือดก็ยิงตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับ ยิงเข้ามาทุกๆสามวินาที สามสิบวินาทีหนึ่งลูก ทั่วตั้งแต่โดมประดิษฐ์ ตำบลโซง ตำบลศรีวิเชียรอะไรอย่างเงี้ยครับ ยิงเข้ามากระหน่ำ อีกวันหนึ่งวันที่สอง อันนี้เขาก็ยิงตั้งใจยิงมาที่พลเรือนละนะครับ ยิงมาที่บ้านนาสามัคคีตำบลศรีวิเชียรนะครับ ก็ยิงโดนบ้านหลายหลัง โดนใกล้โรงเรียน โดนไปห้าหกหลังอะ วันนั้นอะ วันที่สองของการปะทะอะครับ เนาะ
อือฮึ
อพยพก็ ก็ดูแลกันดีที่เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นน้ำใจคนไทยเข้ามา ตั้งแต่เสาศาลาตรีมุข ตั้งแต่ตอนที่มีความตึงเครียดอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่ช่องบก ช่องอานม้าของก็เข้ามาดูแลก็มาดูแลกันมากๆแล้วก็มีน้ำใจนะครับแผงโซลาร์เซลล์อะไรอย่างเงี้ยครับตั้งแต่ก่อนการปะทะนะครับเข้ามาช่วยเหลือดูแลกันผมเองก็เป็นแนวกลางเนาะคอยสนับสนุนแนวแนวหน้าผมสสเขตนี้ด้วยก็ทำงานนะครับสสสมศักดิ์บุญประชมก็ทำงานอยู่กับพี่น้องมาตลอดเพราะมันเป็นบ้านของเราด้วยถ้าแนวหน้าไม่รอดเราก็ไม่รอดนะครับบ้านเราก็ไม่รอดพี่น้องก็ไม่รอดเราก็ support แนวหน้าอย่างเดียวผมเองก็ไม่ได้มีเวลาไปประชุมที่สภาเลยลาหลายครั้งมากเพราะว่าต้องการที่จะอยู่ให้ความมั่นใจนะครับกับกับทางแนวแนวกลางนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวสสเองนะครับสสเขตสิบก็ไม่ได้ไปสภานะครับก็ลาสภานะครับเพราะว่าอะไรครับกระจิตกระใจมันไม่ได้อยู่ในการที่จะไปกองกฎหมายพี่น้องหรอกครับเขาบอกว่าหน้าที่ของสสคือการผ่านกฎหมายนะครับพรบของกฎหมายไม่ว่าจะเป็นพรบครม.หรือพรบพรรคการเมืองไหนที่มีที่มีความสำคัญในการบริหารประเทศแต่ว่าเราก็เห็นแล้วว่าเราก็เป็นพรรคเล็กแล้วเราก็ร่วมรัฐบาลแล้วเราก็มองว่ามันเป็นพื้นที่ของเรามันเป็นบ้านของเราเราไม่ได้ทำโดยที่ว่าเอ่อมองว่าอะไรยังไงแต่ว่าเราต้องทำเพราะมันเป็นบ้านเราแล้วมันก็เป็นอีกหนึ่งหน้าที่ถึงแม้ว่าจะเป็นหน้าที่ทางอ้อมแต่ว่าพี่น้องเขาก็หวังว่าถ้าเกิดการปะทะขึ้นมาแล้วอย่างเงี้ยครับสสไม่ได้อยู่ด้วยหัวใจเราก็มันก็ไม่สบายใจนะครับงานที่สภาเราก็ต้องลาเอาไว้ก่อนอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
อาจจะต้องต้องอยากให้เข้าใจใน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 ตรงนี้ด้วยครับ
ครับ ขวัญและกำลังใจของชาวบ้านวันที่เกิดเหตุปะทะกันเนี่ย เขาเป็นยังไงบ้างอะครับ วันนั้นนะครับ?
ก็ยัง ยังโอ้แย่ครับก็โจมตีรัฐบาลอย่างหนักโจมตีหน่วยงานราชการอย่างหนักฝ่ายปกครองอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆแล้วเราก็ทำเต็มที่ฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ได้รับการฟังมาจากทางหน่วยงานราชการใหญ่อีกทีหนึ่งถูกต้องไหมครับพี่จะเห็นว่าผมออกมาพูดว่าเอ๊ะทำไมไม่บอกล่วงหน้าก่อนไอ้คำว่าบอกล่วงหน้าก่อนแล้วแล้วทัวร์มาลงผมเนี่ยว่าเอ้าสงครามจะไปบอกล่วงหน้าก่อนได้ไงผมไม่ได้หมายความอย่างนั้นนะพี่ผมหมายความว่าเราประเมินได้นี่ถูกไหมประเทศไหนๆเขาก็มีการประเมินทั้งนั้นจากทางเจ้าหน้าที่ความมั่นคงว่าจะยิงหรือไม่หรือมีความตึงเครียดหรือไม่นะครับพอเราประเมินได้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราไม่ได้ต้องต้องไปบอกชาวบ้านเราไปบอกคนที่เป็นผู้นำก่อนนะครับนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านซึ่งเขาอยู่กับชาวบ้านมากที่สุดเนี่ยเราไปบอกเขาก่อนว่าว่าโอเคมันตึงเครียดแล้วนะให้เตรียมตัวไว้อ่าพอเรารู้เสร็จปุ๊บเราจะได้ไปอพยพอะไรถังออกซิเจนเครื่องช่วยหายใจอะไรอะไรผู้ป่วยติดเตียงเอาออกตั้งแต่คืนนั้นเลยอย่างเงี้ยครับเอาออกไว้ก่อนปลอดภัยไว้ก่อนแต่วันนั้นน่ะมันไม่ใช่พอยิงมาปุ๊บ เจ็ดแปดโมง แปดโมงกว่าเริ่มยิงปุ๊บใช่ไหมครับแล้วก็ขนคนออกไปพร้อมกันพี่ก็คิดดูว่ามันจะโกลาหลแค่ไหนถนนไม่มีไหลทางนะครับประชากร สองสาม หมื่นอย่างเงี้ยตำบลเดียวนะยังไม่รวมกับตำบลอื่นตำบลโคกสะอาดอำเภอน้ำขุ่นด้วยที่ติดช่องโพยฐานช่องโพยของทหารพรานตรงนั้นที่ติดกับเขมรก็อีกที่นึงมันก็โกลาหลเนี่ยนะครับผมก็เลยบอกพยายามจะสื่อสารว่าเออเราเราต้องตั้งตัวไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้เองสถานการณ์ก็ไม่ได้ดีขึ้นผมก็จะพูดเสมอเลยว่าให้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับไม่ได้ให้ตระหนกก็ไม่ควรจะตระหนกเกินไป ก็ค่อยๆฟังข่าวผมก็จะค่อนก็ก็ต้องอัปเดตนะครับซึ่งช่วงนี้สถานการณ์มันหัวเลี้ยวหัวต่อนะครับการเจรจาเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเจรจาจบแค่ไหนเพราะว่าคนที่มีอำนาจสูงสุดก็ยังไม่ใช่วันนี้ที่การเจรจาระหว่างที่การที่เจรจาจะรอดูเนี่ยนะครับชีวิตมันรอดูไม่ได้แล้วมันก็ต้องเตรียมพร้อมไว้ก่อนทรัพย์สินอาจจะไม่เป็นไรแต่ชีวิตของพี่น้องประชาชนสำคัญที่สุดครับ
ตอนนี้ชาวบ้านเขาอยู่ที่ศูนย์อพยพที่ที่ตรงไหนอะครับ?
โอ้โฮครับ เนี่ย อยู่ทั่วเลยนะครับตั้งแต่อำเภอเดชอุดมไล่ลงมาแล้วก็บางอำเภอที่อยู่เป็นไข่ขาวของอุบลอย่างเงี้ยครับอำเภอใกล้เคียงเคียงเมืองอำเภอเขื่องในอำเภอดอนมดแดงตาลสุมอำเภอส่วนใหญ่ของเขตนี้เมื่อจะไปอยู่อำเภอเดชอุดมครับพี่อยู่มานานแล้วบางท่านก็กลับมาบ้างแล้วเอาผู้ชายกลับมาก่อนครับ
แส แสดงว่าศูนย์อพยพนี่มีอยู่หลายจุด แล้วก็อาหารการกินเป็น
มีหลายจุด
แต่อาหารการกินเป็นยังไงครับ?
หกสิบกว่าจุด ครบๆ เพราะว่ามันมีงบจากจังหวัดลงมา ตั้งแต่วันที่
อืม
สอง ที่ สาม ของการสู้รบอะครับ มันมีงบว่างบจังหวัด
อืม
ร้อย ล้านที่กรมบัญชีกลางอนุมัติอะเนาะ งบของจังหวัดก็คืองบผู้ว่าถือ และผู้ว่าก็จัดสรรมาใน ในอำเภอต่างๆ ซึ่งในอำเภอต่างๆเนี่ย อย่างอำเภอน้ำยืนเนี่ย เขาก็เอาไปใช้ในการที่ดูแลชรบ ดูแลหน่วยตรวจความเรียบร้อยประจำหมู่บ้าน มีกี่หมู่บ้านก็ให้หมู่บ้านก็งบประมาณตรงนั้น ส่วนผมเองก็ไปเพิ่มเติมเรื่องของกาแฟอาหงอาหารอะไรบางอย่างที่มันเบิกไม่ได้นะครับ ผมก็ไปช่วยตรงนั้นไปอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
ครับ
แล้วก็งบจังหวัดก้อนใหญ่ก็ไปลงศูนย์อพยพที่เป็นศูนย์อพยพที่มีรายชื่อของชาวบ้านไปลงพื้นที่ไปลงรายชื่อโดยเป็นทางการอย่างเงี้ยครับ
เอ่อ
อืม
ครับ ชาวบ้านเขาโกรธฮุนเซนไหมครับ?
เขาก็ไม่ได้โกรธอะ เขา เขาเกลียดครับ ครับ
สะท้อนความรู้สึกชาวบ้านให้พี่ฟังหน่อยสิ
ก็มันลำบากไง พี่ มันก็เป็นคนคนเดียวทำให้ ให้ ให้ ให้มันเป็นแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ยครับ เนาะ เขาก็เกลียดแหละ เขาก็ไม่ชอบแหละ แม้กระทั่งคนที่อยู่ที่นี่เขาก็ไม่ได้แบบมี เขายังมีญาติพี่น้องอยู่ฝั่งเขมรด้วยซ้ำนะ แต่เขาก็พูดเป็นภาษาเขมรว่าเขาก็เออแบบให้หยุดเถอะมันบัด มันไม่ได้เป็นผลดีด้วยกันทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เขาก็โกรธ
ชาวบ้านรู้ไหมว่า ที่มีสงครามเนี้ยมันเกิดขึ้นมาจากอะไร เขารู้ไหม?
เขารู้ เขารู้ครับ เขาโกรธมาจากว่าเขมรเป็นคนที่นิสัยไม่ดีแล้วอยากได้แผ่นดินไทย เขารู้ เขารู้นิสัยคนเขมรดี รู้ดีนะครับ ครับ เขารู้ดีว่าเออแบบเขมรเป็นคนเจ้าเล่ห์อะไรอย่างเงี้ย เชื่อไม่ได้ ต่อหน้าก็อีกอย่างหนึ่ง ลับหลังก็จิตใจไม่โอเค จิตใจแบบเชื่อถือไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เขาเข้าใจดีคนชายแดนครับ
เขาด่ารัฐบาลไหม?
บางคนเขาเล่าให้ฟัง เขาเป็นคนเขมร
เออ
แล้วเขาก็ย้ายจากเขมรมาอยู่นี่เป็นคนไทยแล้ว แม้กระทั่งเขากลับไปทำบุญอยู่ที่เขมร อันนี้พระนะครับเนี่ย เจ้าอาวาสวัดเนี่ย เจ้าคุณ เจ้าคุณตำบลเนี่ย เขาก็บอกว่าเขาก็เป็นคนอยู่ที่นู่น พี่น้องอยู่ที่นู่น พอกลับไปก็ไม่คุยไม่ไหว้ก็ยังมีเลย นับประสาอะไรกับคนธรรมดา ที่เป็นคนเชื้อสายเขมรแล้วอยู่ที่นี่
ทำไมเขาถึงไม่ไหว้อะ?
ก็ ไม่ ผมก็ไม่แน่ใจ เขาก็คงจะมีอะไรกันอย่างเงี้ยครับ เนาะ
โอเค
ได้รับสารมาผิดๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ
เอ่อ พี่ พี่ถามเรื่องหนึ่ง คือกังฟูเนี่ยได้ไปคุยกับ เอ่อ ทาง ทางทูตจีนด้วยใช่ไหม?
ใช่คุยครับ
เล่าให้พี่ฟังหน่อยสิ
คุย
อือ ๆ
คือทูตเนี่ยท่านยังปฏิบัติหน้าที่เต็มไม่ได้เพราะท่านยังไม่ได้รับสารตาตั้งโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมจากสมเด็จพระเจ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบเนาะยังไม่ได้พระเอ่อยังไม่ได้พระราชทานสารตาตั้งปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้แต่ว่านอกรอบผมคุยกับท่านเพราะวันนั้นผมเข้าไปที่สถานทูตมีอัครราชทูตที่ปรึกษามีเอ่อผอ.อ่าที่ดูฝ่ายการเมืองอะไรอย่างเงี้ยครับก็เข้ามาคุยท่านก็บอกว่าเออท่านเข้าใจแต่ว่าด้วยความที่เป็นมหาอำนาจนะครับท่านแล้วอยู่ใกล้ทั้งไทยอยู่ใกล้ทั้งเขมรเนี่ยท่านต้องวางตัวเป็นกลางเราเข้าใจแต่ว่าเราเป็นเล่าเรื่องช่องอานม้าให้ฟังว่าเขาลุกล้ำล้ำมายี่สิบกว่าปีเขาไม่ได้เคารพกฎเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ไปพูดให้ฟังว่าเออในมุมมองของเราเราคิดยังไงแล้วเราก็รู้สึกเสียใจที่ทูตไม่ได้มาซึ่งก็ต้องขอบคุณเขาเพราะวันเนี้ย ซี ซี ที วี ของประเทศจีนน่ะลงมาในพื้นที่เรา แล้วก็มาดูความยากลำบากอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งก็ก็ต้องขอบคุณสถานทูตจีนที่เออยังเห็นแก่มิตรไมตรีห้าสิบปีที่เราสถาปนาความสัมพันธ์ความร่วมมือระหว่างประเทศด้วยกันมาก็ต้องขอบคุณสถานทูตจีนไม่ใช่เขาไม่ฟังอะนะครับเขาก็มี movement ผมก็จัดภาษาจีนพูดแบบไม่มีกั๊กนะครับบวกกับให้พี่น้องมาพูดภาษาเขมรใส่ไปด้วยถึงฮุนเซนถึงฮุนมาเน็ตโดยตรงครับ
อ๋อ คุณกังฟูพูดภาษาจีนได้ด้วย
ผมพูดได้ครับถ้าพูดไม่ได้ผมเจาะจงไปที่จีนพี่ผมไปจีนก่อนแล้วเราไม่ได้หยุดแค่นี้อเมริกาเดี๋ยวเราก็จะไปนะครับแล้วก็บางประเทศที่ยังไปไม่ได้ผมก็จะส่งหนังสือไปสถานทูตต่างๆแบบลงทะเบียนนะครับให้ได้รับถึงตัว
อ๋อ
Mister and or Missus Ambassador อะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ยครับส่งให้ถึงทุกที่ที่เป็นประเทศมหาอำนาจแล้วก็ยี่สิบสี่ประเทศวันนั้นที่มาแต่ไม่ได้มาช่องอานม้าจริงๆไม่เห็นด้วยควรจะมาทุกที่ที่มีการปะทะไม่ว่าจะเป็นสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษศรีสะเกษไปแล้วเหลือบุรินทร์สุรินทร์นะครับกับอุบลราชธานีอุบลราชธานีเป็นพื้นที่ที่ห่างไกลไม่ได้มีกองร้อยกองพันอยู่เอ้ยไม่ได้มีกองพันโทษทีไม่ได้มีกองพันอยู่มีแต่กองร้อยแต่ว่าทำไมเราไม่มาไม่มาของเราเพราะว่าเราเหมือนเป็นสุดแขนแล้วอะปลายปลายนิ้วแล้วที่เป็นชายแดนนะครับถ้าจะเกิดจากการสู้รบหรือว่าความเสี่ยงเราเนี่ยเสี่ยงที่สุดนะครับช่องบกช่องอานมาช่องโพยช่องนุ่นช่องตรงเนี้ยเสี่ยงที่สุดเนินต่างๆเนี่ยเสี่ยงที่สุดนะครับเพราะว่ายุทโธปกรณ์ยุทธกำลังไม่มีผมถึงได้ออกมาพูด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 ว่าให้มันเคลียร์นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่องอานมาต้องเป็นของเราไม่งั้นชีวิตพี่น้องทหารศักดิ์ทรงศักดิ์ศรีอะไรหายหายหมดนะครับทรัพยากรงบประมาณประเทศใช้ในการสู้รบตรงนี้ชีวิตทรัพย์สินนะครับเสียไปฟรีๆไม่มีประโยชน์ครับ
วันนั้นที่ทูต ยี่สิบสาม ประเทศที่มาเนี่ย ก็ไปกันที่ เอ่อศรีสะเกษใช่ไหมคะ
ปัญหา
แต่ว่าไม่แต่ว่าไม่ได้มาที่นี่
แต่เขาลืมไปเปล่าว่า ไม่ได้มาเพราะว่าเราจะเสียหน้ามากเพราะเขามาเอามาช่องอานม้า เราก็ต้องเอาไปช่องอานม้าสิ ไม่ใช่ไปปล่อยให้เขาเอาช่องอานขึ้นมาทางฝั่งเขาอย่างเดียว
กังฟู ถ้าเกิดสมมุติว่าสื่อเนี่ยเข้ามาที่ช่องอานม้า รวมถึง รวมถึงคณะทูตานุทูตมาเนี่ย กังฟูจะบอกอะไร จะบอกอะไรกับทางทูตานุทูตทั้งหมดเนี่ยว่าช่องอานม้าเกิดอะไรขึ้น บอกไปเลย ตอนนี้บอกไปก่อน
ก็เรียกร้องไป สามสี่ ข้อไหมครับ หนึ่ง นะครับ ให้เขาถอนออกไปให้หมด เพราะว่าคุณละเมิด เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม นะครับ จริงๆ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ผมก็ไม่ค่อยเห็นว่าอยากให้มันยกเลิกไป แต่เขา แต่เราด้วยกัน ด้วยความที่ตอนนี้มันเป็นสิ่งเดียวที่เรายึดถือร่วมกันกับเขมร คือ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม นะครับ ก็ให้เขา เขาละเมิดมาเนี่ย เขาควรจะต้องออกไปนะครับ สอง นะครับ เรื่องของ เอ่อ หลักเกณฑ์อะไรต่างๆเนี่ย กำลังทหารเนี่ยนะครับ แล้วก็ที่เขายังอยู่เนี่ย เนิน เจ็ดสี่สี่ เนี่ยนะครับ เขาก็ต้องถอนออกไปนะครับ ที่อยู่ด้านบนของเราตรงข้างๆช่องอานม้า เขาก็ต้องถอนออกไปลงไปข้างล่างให้หมดนะครับ สาม นะครับ เรื่อง เอ่อ เขตแดน เราจะต้องเคลียร์กันให้ชัดเจน แล้วเขาจะต้องไม่ขึ้นมาอีก เป็นสิ่งที่การันตีอะไรก็ได้ที่เขาจะต้องไม่ขึ้นมาอีกนะครับ ก็ต้องเคารพตรงนี้ แล้วเราถึงจะ จะเจรจากับเขาต่อ ถ้าไม่ทำสามอย่างนี้อย่าเจรจาเลยพี่ สำหรับช่องอานม้า
พื้นที่ช่องอานม้าที่คุณกังฟูบอกเนี่ย มันไม่ใช่เป็นพื้นที่ทับซ้อน แต่มันคือพื้นที่ของคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์
มันคือพื้นที่เรา ใช่ ใช่ครับ พื้นที่เราว่าเราก็ไปเล่านะครับ ตั้งแต่ประวัติศาสตร์ว่าเป็นยังไงนะครับ สภาพภูมิประเทศจุดผ่อนปรนเป็นยังไง การปฏิบัติหน้าที่เนี่ยไม่เห็นด้วยลาดตระเวนด้วยกันอะไรอะไรแล้วอยากจะให้มาเยี่ยมชมด้วยตาตัวเอง แค่นั้นเองเขาจะรู้นะ ถ้าเขาไม่เห็นด้วยตาตัวเองจากฝั่งเราสิ อย่าไปฝั่งเขา เพราะฝั่งเขาเขาต้องเดินขึ้น
อ๋อ โอเค
เขาต้องขึ้นมาอย่างเงี้ยใช่ไหม ของเรามันอยู่ข้างบนอยู่แล้ว
อืม อืม
มันก็จะอยู่ข้างบนแล้วก็เดินตรงไปได้เลย
อืม อืม อ่ะ
อืม เขาจะได้เห็นว่าทางเข้าช่องอานม้าฝั่งไทย
อ่ะ
โอ้โห ทางถนนดีเบ้อเริ่มเทิ่มมีป้ายมีอะไร มีทรายมีอะไร นู่นนี่นั่น มีมีคาเฟ่เคยมีตะลงตลาดอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเค คำถามสุดท้ายที่พี่จะรบกวนคุณกังฟู
อืม
เกี่ยวกับเรื่องอนุสาวรีย์ตาอมอะครับ ซึ่งทาง เอ่อ คุณ ฮุนเซนเขามาสร้างอนุสาวรีย์เขาไว้อะ ตอนนี้มันถูกทำลายไปแล้ว
ทำไม
เล่าให้ฟังหน่อยสิอนุสาวรีย์เนี่ยมันคืออะไร
ครับ ฮุนมาเนตก็เขาบอกว่าเขาเป็นพญาละแวกเป็นเหมือนสมุติเทพคนหนึ่งที่เป็นพิชัยสงครามแล้วเขาชนะอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับเขาก็เลยอ้างว่าเป็นพญาละแวกแล้วก็เป็นอะไรของเขาเนี่ยพระเจ้าอะไรไม่ผมก็ไม่ได้ไปสนใจอะเนาะพี่แต่ว่าเขาก็สร้างเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเองนะประมาณสิบ สิบสี่บวกลบอะระหว่างที่เขาสร้างเราก็พูดจนปากจะฉีกอะทำเอกสารแล้วอะไรมันมึนมันก็ไม่หยุดมันก็สร้างจนเสร็จสร้างเสร็จปุ๊บมันก็กะจะเอาอะความตั้งใจของเขาเจตนาคือเขาจะเอาของเราให้ได้ไงนะครับทุกวันนี้เขายังจะเอาอยู่นะเขาไม่ยอมละเลิกเลยเนี่ยนะครับมันเป็นพื้นที่ของเราแล้วไอ้อนุสาวรีย์ตรงนั้นน่ะเราไปทีไรเราก็เจ็บปวดหัวใจทุกทีเพราะมันตั้งอยู่บนบนดินแดนเราไปซื้อของไปซื้ออะไรนู่นนี่พอเห็นไอ้อนุสาวรีย์ไอ้ตาอมแล้วมันชี้พญาละแวกมันชี้หอกมาที่ไทยอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ เอ่อ อืม อืมมันสร้างเกิด
มันเป็นเจ็บ เจ็บปวดใจอะ มันเป็นหนามอะ เป็นหนามยอก ยอกใจของเราว่ามัน เออ ดีแล้ว แล้วเวรกรรมแม่งก็เสือกมีจริงอีกพี่ โทษทีนะ พูดตรงๆ คือแบบ
ทำไมอะ
ก็สื่อสารผิดไง มันก็ไปบึ้มของตัวเองแทน แบบสงสัยวิญญาณปู่ย่าตายายบรรพชนฝั่งเรา เขา เขา เขาขอให้มันทำด้วยตัวมันเองอะพี่ ครับ
เออ แต่ที่ถามว่าจรวดที่ไปทำลายอนุสาวรีย์ตาอมเป็นจรวดของพวกมันเอง มันเกิดอะไรขึ้นทำไม
เอง
ท ทำไมเขมรมันโง่ขนาดนั้น ไปทำลายอนุสาวรีย์ของตัวมัน
สื่อสาร ที่มันจะไม่โง่ได้ไง หนึ่ง เรียนอะไรมาจบอะไร สอง อาวุธที่ซื้อมาจากจีน จากรัสเซีย จากอะไรพวกเนี้ย เก่ามากนะครับ บางอันลูกระเบิดนี่สนิมขึ้นแล้วนะ บาดทะยักกินแล้วนะครับ ไม่ ไม่ได้มีการ operation ไม่มีการซ้อม อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ได้ดูถูกนะพี่ ณ ตอนนี้อะนะครับ แต่ว่าตอนเนี้ย ณ วันเนี้ย ณ ชั่วโมงเนี้ย ผมว่าคิดว่ามันคงจะเทรนขึ้นแล้วแหละ เพราะว่ามันหยุดยิง มันคงจะซ้อมขึ้นแล้วเนี่ย ไปเตรียมตัว ผมกลัวจะเป็นอย่างนั้นอะนะครับ มันก็เลยไม่ได้มีความรู้เรื่องสื่อสารเรื่องอะไร
ครับ
มันก็เลยยิงของมันไปเองอย่างเงี้ยพี่ ยิงไปทั่ว
อืม
ไอ้ บี จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ก็ยิงไปทั่ว ไปสาดปั๊มน้ำมัน ไปสาดอะไรตรงเนี้ยครับพี่เนาะ ครับ
อืมๆอะ
เขาไม่ได้มีความรู้ เขาไม่ได้มีแบบอะไรอย่างเงี้ยครับ เขาไม่ได้มี แต่ว่าไอ้ตรงที่น้ำยืนเนี่ยผมว่าเขาเล็ง เขามีเป้า เขาเล็ง เขามียุทธศาสตร์อยู่ เขากะจะเล็งโรงเรียน ยิง เล็งชุมชนน่ะ เล็งชุมชนเลยครับ แต่ตอนวันแรกผมเชื่อว่า
อืม
ยิง ยิงมั่วนะ กะจะยิงค่ายทหารมั่งอะไรมั่ง แต่มันไม่แม่นไง ก็เลยยิงมั่วเลย รู้ว่ามันจะอยู่ประมาณตรงนี้ ยิงสาดเลย ของไทยนี่ก็คือยิงลูกเดียวแต่คือแม่นเลยใช่ไหมครับ อืม ครับ
อะ คุณกังฟูอยากจะบอกอะไรกับพี่น้องประชาชนที่ ที่คุณกังฟูดูแลอยู่ครับ ที่แถว แถวช่องอานม้าครับ
ก็ขอให้ พ่อแม่พี่น้องนะครับ ได้ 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 ได้ติดตามข่าวสารนะครับ รอบคอบ ใกล้ชิด บ่ บ่ประมาทเจ้าของ แล้วก็มีตั้งสตินะครับ แล้วก็เบิ่งข่าวสารที่พ่อแม่พี่น้องคิดว่าเชื่อถือได้ ข่าวแชร์นะครับ ข่าวโคมลอยเทิงโซเชียลนี่บ่เอานะครับ อย่าฟัง คันสิฟังก็ฟังผู้นำ ผู้ใหญ่บ้าน กำนันนะครับ ฟังผมนะครับ ผมสิอัปเดตให้เรื่อยๆเป็นระยะทาง Facebook ครับผม ก็ให้พี่ พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรง ต ปลอดภัยนะครับ สู้ไปนำกัน พี่น้องบ่ได้อยู่ผู้เดียวครับ ครับ
แถม แถมอีกอันหนึ่ง ฝากภาษาจีนให้ Social จีนที่ดูรายการด้วยอะครับ เขาจะได้รู้สถานการณ์ความเป็นจริงว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ครับ
ขอภาษาจีนเลยครับ
ก็ 啊，今年是五十周年建立成交啊，中泰，中泰是一家亲，就是现现在俗称呢泰军和柬军的情况，然后有冲突啊事件啊，他们都开始柬方都开始先开枪打我们，打什么？打平民，打村民，打无辜的泰国人，他们先开枪。然后他们他们都不管是怎样，不管是啊、和善，不管是村民，不管是学校，他们都随便便打。第一，第二，第二还有那个啊、我们啊、现在已经有停火啊啊协啊停火啊停火协议了，但是我们还还没有相信他。对，这个协议可以是拖拖拉拉的，可以是不能听话，因为我们都不不能不能相信他。然后就是希望中国的朋友给我们的鼓励，给我们的掌声，给我们的加油。等一下我们会啊、呃、早日恢复，然后我们会肯定不放弃，我们都加油。谢谢中国朋友。เขมรยิงไทยก่อน แล้วก็ไม่ได้ยิงทั่วไปยิงมาวัด ยิงมาหาพระ ยิงมาหาชาวบ้านที่เป็นผู้บริสุทธิ์นะครับ ยิงมาหา เอ่อ innocent Thai citizen นะครับ ยิงมาหาพวกเราพวกนี้ แล้วก็ก็อยากจะปีนี้มันเป็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ห้าสิบ ปีด้วยนะครับ แล้วก็เฉิงเจียวฮวนนะครับ ห้าสิบ ปี แล้วก็ขอให้เพื่อนเพื่อนคนจีนได้ให้กำลังใจกับเราด้วยนะครับ ไทยจีนไม่ใช่คนอื่นคนไกลเป็นพี่น้องกันนะครับ แล้วก็เราก็ไม่ได้ยอมแพ้นะครับ เราก็จะสู้นะครับ เราก็จะทำทุกอย่างให้ให้ให้ได้ให้ได้รักษาแผ่นดินของแม่เรานะครับ ครับ ก็พูดประมาณนี้ก็ขอบคุณจีนครับ
ครับ ขอบคุณคุณกังฟูนะครับ ขอบคุณที่มีสสน้ำดีอย่างนี้ในเมืองไทยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับครับ
ครับ ก็คุณกังฟูก็เป็นสสนะครับ แล้วก็เป็นหัวหน้าพรรคไทยรวมพลังนะครับ ก็ถือว่าเป็นสสน้ำดีคนหนึ่งนะครับ ที่เห็นความเดือดร้อนของชาวบ้านที่ต้องหนีระเบิด แล้วก็หนีการปะทะอย่างหัวสู้กระสุนก็ไปดูแลนะครับ ช่วงนี้อาจจะไม่ได้เข้าสภา แต่ว่าไปทำหน้าที่นอกสภาก็ต้องถือว่าเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมนะครับ รายการถามอาจารย์เราพยายามที่จะสะท้อนการทำงานของนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นสสพรรคไหนก็ตามนะครับ ใครทำดีเราก็ชม ใครทำชั่วเราก็ต้องด่านะครับ เราไม่มีนอกมีในกับใครใครคนไหนก็ตามนะครับ ไปก่อนนะครับกับรายการถามได้จันทร์สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type ทูคอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว